พละห้ากำลังแห่งใจผู้ปฏิบัติ ในการเดินบนเส้นทางธรรมะ สิ่งที่ทำให้เรามั่นคงไม่หวั่นไหวต่อกิเลส เรียกว่า พละห้าหรือพลังทางใจห้าประการ ประการแรกศรัทธาพละ ความเชื่อมั่นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเชื่อมั่นว่า เส้นทางแห่งการปฏิบัติจะพาเราพ้นทุกข์ได้ ประการที่สอง วิริยะพละ ความเพียร ความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เปรียบเหมือนเชื้อเพลิงที่ผลักดันให้เราเดินหน้าต่อไป ประการที่สาม สติพละ พลังแห่งการระลึกได้ คอยดึงใจไม่ให้หลงไหลไปตามอารมณ์ แต่ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ประการที่สี่ สมาธิพละ ความตั้งมั่นของจิต ไม่ฟุ้งซ่าน ใจสงบเป็นหนึ่งเดียว มีพลังรองรับการเกิดปัญญา และประการที่ห้า ปัญญาพละ ความเข้าใจตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน เมื่อพละทั้งห้านี้รวมกัน ใจเราจะเปี่ยมด้วยพลัง ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม และพร้อมที่จะก้าวไปสู่ความหลุดพ้น